เห็นว่าเสือกว่าเสี
สบายดีเด้อจ้าพี่
งามแห้งเขาก็ได้พี่น้อง
ยกอยู่
น้องกับทักทายสบายดีพี่น้องปองไปบสุขุสุคนเด้อ
จนล่มจนเพื่อยพุ่นน่ะมันอยู่ในห่มแน่กับปานนั้น ต้นใต้ต้นมะเขือ
มื้อนี้ออกมานาพี่น้องจ้า
พวกเพิ่นแล้วไปอันเปิดเพลง
ออกมานาแต่ปะนี้ออกมาส่องเบิ่งยักษ์สุเบิดพากันเฮ็ดหยังบ่
ตอนเที่ยงพี่น้อง
คุณพี่
สบายดีพี่น้องโอ้ย
อื้อบาวเตี้ย
เฮ็ด
มันบอก
ใส่ ฮะ
เฮ็ดเฮ็ดเพลงใหม่เพิ่น
เออมันสิเขียนบอกนะหันว่า
เออ
เกาหลีใต้
น้องสาวสุปนี เพลงใหม่
เพลงใหม่ตอนนี้พักเที่ยงแล้วบ่นี่
เฮ็ดสด
โทรกลับก็บ่ได้บัดนี้เฮา
พักเที่ยง
โอ
บ่มี
น้องดาวหากมาเนาะ
้หนูมาตอนพอดีพักเที่ยงพอดีเลย
เพิ่นก็ยากเวียกยากงาน
แม่น
มันใหญ่ง่วงกันมาเนาะ
เก็บมักนาวมาฝากพี่น้องขอบใจน้องดาวเด้อ
เก็บมังนาวมาผากเพิ่นว่านนี่เพิ่นซื้อมาอันพริกซอย
ย่ามันง่วงจะไปใช้
แม่นมื้อนี้
กองหนึ่งบ่มีแนวแถมมื้อนี้เอามาแถมน้ำลังพี่น้องเอ้ย
แล้วก็ใช้สุดยอด
เอามาแถมน้ำลัง
โอ้ว่าได้ไปซื้อมะนาวบ่
ซื้อพริก
บ่แม่น
ซื้อหมักพริกว่านนี่
บ่ได้ซื้อพริก
บ่เลยบ่มีของแถมเอามังนาวมาแถมมื้อนี้
น้อง น้องดาวน้องมาแถม
ธรรมดาก่อนจะซื้อพริกก็
สบาย
ขอบใจเด้
ต้องซี
ดี
อมื้อนี้
มซะก่อนเลยเนาะ
เด้พี่น้อง
ไม่ได้กำแพงเลย
ต้องให้ซีมซะก่อนแล้วซื้อพริกฮะ
มื้อนี้ก็ หน้าขาวขึ้นแห้งนะมื้อนี้
แล้วแต่
หน้า
พี่น้องเอ้ย
ลูกใส่นะ
ขาววะ
แม่นแม่น
อ้าวเฮาเฮาก็อันกล้วยอีนางนอนแล้วรับน้ำ
แล้วแต่ละผ่าละผ่าต้องหา
มีติ๊บให้ในบ่ขาย่องเนาะพี่น้อง
มีติบอีกยังได้ติบผ้าย่องอีกบาทนี่ได้
แม่นขาย่องหน้าขาว
เบิดสีมืออัน
โลด
ขาวสาวงาม
มักแต้มคอยละมัก
นี่
เดี๋ยวสิพาพี่น้องเบิ่งอัน
พักเที่ยงพี่น้อง
มาเบิ่งบรรยากาศอยู่ทุ่งนาหน้าทุ่งใหญ่มื้อนี้พี่น้องเอ้ยข่าวออกห่วงเบิดเลย
ตอนนี้เครื่องเขาก็ได้ปิดไว้แล้วพักเครื่องพักเที่ยง
ฝีมือการแต้มสร้างบัตรพิเลพิละ
เขาอันนะ
พักเที่ยงพี่น้องตอนนี้
เขาดนตรีเพลงพี่น้องเลย
ใกล้สิได้เกี่ยวข้าวเลยเด้อ
เพลงนักร้องดาวนี่แหละ
แต่เช้าถึงเที่ยง
นักร้องกันหนาขาวขาวพี่น้องเลย
แพงอยู่นักร้องนะคะ
ในห้องนาขาวขาวอะไรได
ขาวแต่หน้าบ่
ถือ ถือหรือแพ้
ขาวแต่หนา
ถือหรือแพ้ต้องสีแดงมาก่อนโอ้ย
ขาวแต่หนาจ้าขาวแต่หนา
ขาวแต่หน้า
นักร้องนะ
ป้าเครื่อง
เฮ็ดเพลงหนึ่งแต่เช้า
เดี๋ยวถ่ายเอาบรรยากาศ
บ่แล้วเทื่อสมองบ่ปลอดโปร่งมื้อนี้พี่น้อง
อืม สมองบ่ปลอดโปร่งโอ้
แม่นบ่ได้เมื่อหาเมียโดนแล้ว
โอ้ยสัม
โอ้ก็เลยบ่ปลอดโปร่ง
สัมพอ
แม่น
ฮอร์โมนมันบ่ได้พอช่อ
บ่ได้เมื่อหาเมียน้องดาวเอ้ย
แต่จิต้น
ตาลิโต้นเนาะ
อยู่แต่หน้าคน
คนกำพร้าเมีย
มีแต่ให้แต่หน้า
กำพร้าเมีย
มีแต่ให้แต่หน้าเอาพื้นลงเตา
เอ้ย
ตุลา
คนบริวน้ำเมียก็เป็นอย่างสี่แหละพี่น้องเอ้ย
แม่นแม่น
ผู้บ่าวร้อนจักเฮ็ดหยัง
สบายดีสบายดี เอฟ ซี น้องดาว
อาดอันนี้
กำลังถ่ายเอา
บ้า เอฟเฟกต์พี่น้อง
ต้นเข่าต้นน้ำ
พักเที่ยงพี่น้อง
<laughs> เอฟเฟกต์เอฟเฟกต์
นี่
เขากำลังออก
ควัน
เกี่ยวกับพวกคนนี้
รวงพี่น้องเอ้ย
อาด เพิ่นกำลังดังไฟกำลังสิกำลังติด
คนไวพี่น้อง มีอย่างไง
เอา
ปลา
ออกรวง
ปลาปิ้งก่อนเด้อนางหรือเอานางเค็มมาจี้ก่อน
ปลาอะไร ไฟแห้ง
มันหนี จี้นางเค็มก่อนก็ได้
งามหลายพี่น้อง
อ่
ครับไฟแห้ง
งามหลายเข่านะ
าวิวคือคักแต่
ไฟแก้มดาวพี่น้องเด้อ
อืม
เขาในนี้นั่น
เฮ้ยมันก็ลงมาได้แล้วมัน
ค่ะ
ว้าวเนาะ เวลาเขาดังไฟแต่ควันไฟมันไหลเขาอะนะเขาแบบก็เหี่ยวแถวหนทางเขาจะว่า
อาหารเที่ยง ส่วน ไอเตี้ยกิน จีหนัง อยู่ขางไฮนา
ที่หนังดังไฟไล่หมดนะพี่น้อง
<laughs> จะให้เราต่อมาสิ
อืมอย่าเว่าต่อนะจี้หนังดังไฟนะ ถ้าเว่าโตมันสิคำบ่ม่วนพี่น้องเลย
เออมันแม่นแหละนะฉะนั้นนะ
มันควันค่ะ
ที่แก
ไฟมันยังแห้งอยู่ก็เลยเอานางเค็มมาจี่ แล้วก็สิปิ้งปลาตำบักหุ่งพี่น้องเอ้ย
ตำมะฮุ่ง
อยู่ไห่อยู่นา
อยู่ไห่อยู่หน้าคือเก่า
อยู่บ้านอยู่เฮือนบ่มีหมู่ก็เลยแล่นออกมา
อืม
โอ้ย
พี่เด้อพี่น้องตอนนี้กำลังกำลังสับหมกมะละกอ
ทำใด เอาซ้ำใด
อีกอีก
ไอรอน
เออเอาไปมันสีใหม่ถูกแล้วมันจะสุกคำมันมันบ่ใหม่มันก็บ่สุกเอาประมาณมันสีใหม่ๆนี่เป็นเราถูกมันสีเหลือง
เอาดำดำ ตะโกกก็หมุนไปหมุนมา
โอ้ควาน
มันควาย
เออ
นายเด้
เฮ้ย
พี่เด้อเอ้ย
เฮ้ย เสียงรถ
เอ้ยพูดเด็กหลาย ขออภัยด้วยพี่น้องทางนี้มันจะแจ้ง
หมุนสามร้อยหกสิบองศาเลยตากล้อง
แม่น ไฟก็นำมา
มันปิดนะคนอื่นโทรมาบ่
ถ้าหมุนไปใช้มันก็หมุนไปน้ำเฮา
โอ้ยเนาะ คือมาจี้นางให้คนแขวบดีแท้เด้
จีนางให้ผู้เฒ่ากิน
แม่น
มันขากูทางอ้อม
หนังแล้ว ขออภัยเด้อพี่เด้อ
เขาเอิ้นว่าเฒ่าจะกินหนังเค็ม
มันสิไหมโพดแล้ว
คัน
ทำนี้เนาะ
คันสิเว้าก็ อันคำพูรานว่าว่า
นี่ก็
ควายเฒ่ากินหญ้าอ่อน
ว่า เออ
เออ
อันนี้บัดควายเฒ่ากินหนัง
กินหนังเค็ม
กินน้ำเค็มหยา
โอ้ยตายแล้ว โอ้โหหัวม่วนกันเด้ออย่าถือสาเด้อพี่น้องเด้อ
อยากกินแนวแข็งๆสิ
แม่น
เออกินแนวแข็งๆมากินบ่ได้พี่น้อง
มื้อนี้มีหนังเค็มแล้วก็เดี๋ยวมีปลาปลามาสิกิน
ใครจะเป็นมือถูก ไอ้รอน
มาสิกิน
ฮะเออเออโอ้โหสร้างเป็นในเพิ่นนี่
สิปิ้งปลาตำหุ่งมื้อนี้
เห็นแล้วปะเนาะ เอานะ
คนธุรกิจเพิ่นหลายเนาะออกโทรศัพท์
เออมาเนาะ
เจ๊ปานี
คันคันเอาหอกหึงแล้วมันแข็งมันย่ำบ่ได้ในหนัง
เมื่อยามมีแหงอะนี่
กินพวกมัน
เอาละแม่ไพ่จะเป็นผู้ไปถูกบัด
หัวกับผู้ผู้จีนแล้วเว้ย
ลูกเสาแล้ว เออให้มันยืนยันกันทุบ
ไอร่อนเลยไปถูก
กินพวกมันฮ้อนนี่แซ่บได้ยังก็ได้
อืม
เนาะ
เอาไปทุบ
เออ
เอาปลามาปิ้งบัดนี้
เอาไปเอา
มาซอยพุงต่อซะนะ
มันเป็นยังมันเป็นอะไร มาหาซีซอยดอกมะฮุ่งนะ มันโหมีสัญญาณใช่ปะมันเป็นหยัง ไทยเฮงนะโอ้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 
น้ำไหลย้อยไหลเถื่อไหลที
อืมทางนี้จะทำการทุบหนังเครม
เออ อืมอ้าวเห็นยังบ่
ทำอะไร
น้องกำลังถูกหนังเค็ม
มา
เออเขาเอิ้นว่าผู้เฒ่าอยากหนังเค็ม
ติโต้ติเต้ หาสิไปซอยหมักหุ่ง
อยากกินแนวแข็งๆเพิ่นว่า
มันยังบ้า สาวเจ็ดมา
สาวเสร็จมาแล้ว
ตอบเจ็ดคอย
อืม
ต้นเอาขายหนวดมาเลยนะ
เป็นยังไงก่อน จะป้าที่เขาฟ้อง
เนาะ การเนาะสุดลง เดี๋ยวโทรศัพท์นี่
ร้อยยังบูเรื่องยังดอกไฟมาเลย
เอ้าแม่ก็ปวดแต่จน
ปาก
มีแต่ มาค่อย ฮะ มาเด้อพี่น้องอุ้ม โอเคพี่น้องมามา
เราบ่ได้ขายคนขาย
ไปเอาเครื่องลงร้อนในลิ้น
นี่นี่สาวโคราชมามาเป็นเดือน
สบายดีพี่น้องนี่ปิ้งปลาอันนี้ปิ้งหนังเค็มเนี่ย
เข้าเข้า บอกตะไคร้อยู่โคราช
เอ้าขายอยู่ได้เนาะ
โอ้โหโคราช หนังเค็มพี่น้องอันนี้เขาเอิ้นว่าผู้เฒ่าอยากกินหนังเค็ม
กูทำกินได้แค่ไม่ได้
อืมดีเรากินหนังเค็มยำได้ป่ะพี่น้องมามามา
ยำได้บ่
จีบพัดแล้วจีบพัดอะไร
อย่างนี้พี่น้อง เรียบร้อยเลยเนี่ยเอา
มันจะกินได้บ่เปิดโอ้โหผู้สาวปิ้งปลาพี่น้องเอ้ยสาวดาวปิ้งปลาไม่ไม่
โอ้ย มันก็ อิ่มก่อนแล้วพี่น้อง
ใส่กาเท่ากับกะ
ตอนนี้ต้องอุ้มพ่อก่อนเดี๋ยวเลย
กล้าเขาเองก็ได้นะว่ามันบ่กล้าบอกกะทิ
กะกะ
เฮ้ยที่พ่อก่อนเนี่ย
มันก็กล้าได้เลย
พ่อท้องเนี่ย
ข้าวออกบ้างหลาย
ไป
ซีมน้ำพี่น้องเอ้ย
โอ้โอ้โอ้
ไม่ผมหน้าผมหน้าแล้ว
โอ้ยเปื่อยก็เลย
ยังวะ
แกทำไมบงผัดอยู่นะเฮ้ยกินน้ำผล
จะหาเท่า
แซ่บ
ใช่กับบัน ลงไปเอาแม่ปลาเนี่ยท่านบอกพ่อกินนะในน้องน่ะ
ทุกคนชอบนี่มันแซ่บ
ลงร้อน
เอาเลยจะเอาได้
อ้าวแห่เหรอน้องแม่สอนเหรอแห่แบบนี้
ไอ้ร้อนมากะทิลงมากินไอ้ร้อนเอาไปก่อน
มากระทินแกใส่เด้อกินแซ่บ
เอาเอาไหม
ปิ้งปลาเอาปิ้งปลาคอพี่น้องเอ้ย
อันนั้นวะเอาไปก่อนใส่มันกะ
เอาให้หมดเลยจ้ายังไม่อิ่ม
คนตกแล้วห้องนี่
ไม่ไหวแล้วพี่น้องร้อน
เราจะไปกำลังปิ้งปลา คืดคืดไล่ดนตรีบ่ออกพอเตียนะเฮ็ดแต่ลงแต่จะลืม
มันเมื่อหาเมีย
เมื่อหาเมียหึง
เมื่อหาเมียโว้ยคือซื้อเพลงก็บ่ออก
ก็คือเนาะเอ้ยมันไม่พบเมียหรอก
ก็คือเสื่อนคือไล่คีย์บอร์ดจะบ่ออก
เลือด เลือดลมบอก
คือว่าเมียแห้ง
แม่น่ะนี่แหละเพื่อ
เลือดเก้าบอก
ตอนยังไม่ได้ซื้อเบียร์มานะ
เลือดเก้าผมบอก
เลือดเก่าบ่ออกคนนะเลือดลมบ่แรง
ไหนดิเนาะ
ตอนยังไม่ได้ซื้อเบียร์มานะคือเอ้ยก็บ่ออก
ที่กันก็ยิงน้องเอ้ย
หายลุงนอน
ยิงเลือดบอกลายมันก็หน้าดำความเกลียด
เขามาซื้อเบียร์
เจ้าก็เดือดบอกคือกัน
ก็เลยอันคือออกแม่บ้านสงสัยอยู่
น่ามันน่ารู้เนาะที่เรา
บริเวณแล้วไปที่เรามา
น้ำเข้มก็คือน้ำเข้มเข้มเนาะ
เพิ่นก็อยาก โอ้ย ตูบ
หลับ
ไปเดี๋ยวนี้ไปเบิ่งเบิ่งเบิ่ง
หลับกินได้
ได้เวลาแล้วจ้า
ไปนี่สายกินเลย
มันคือเดทบาทได้ว่างนี่นะ
สายกิน
เนี่ยก็จะอะไรมันหามบ่
อื
ที่บ่
ได้
ห้ามกินโหลดอ่ะ
มตำบักหุ่งยั่ว
กินตัวนี้เราเขา
หัวเอาในนั่งเจ้า
ๆฝีมือเอ้ย
มีแต่พวก
มันไปนั่ง
ปะนี้พอดีส่วงวัดเลย
มีแต่พวกบ่ได้อันนี้เหรอ
ตั้งนี้อยู่นี่นะมันค่าเรื่องของ
มีแต่พวกเป็นบัดเป็นไอก็กินแบบสีละ
มาเด้อพี่น้องนี่ตำหง
เอาแบบยืนกินผ้าไปดำนาค่ะนะ
ฝีมือไว้ คนนี้
ฝีมือนู้นนี่แหละ
ฝีมือ
กินกินกิน
กินเบิดปีฝีมือน้องนี่ละ
ฮะเป็นอะไรปะเตี่ย
เป็นอะไรสัมผัสข้างเขาอยู่บ่
จนเบาบ่ออก
ใครอยู่ <laughs> อีดอกใครอยู่เราอ่ะ
ใครอยู่หมูทางนั้นเป็นหยังบาดนี่
ดูมาได้ข่าวมันก็บจานมาเฮ้ย
ควันหยังควันนางเค็มทางนะ
ยื้อเอา
อ
นี่พี่น้องเด้อื
ม
เนาะแซ่บแซ่บพี่น้อง
ปลาน่ะกินเด้อ
ซีมซีมมากินน้ำกันได้อพี่น้อง
มากระทินร้อนๆ
หมักกะทินหมักกะทินยั่วยั่วเลย
เอ้า มีแต่
ปั้นเข้ามาให้
เสียงก็ยังแหบอยู่
ไผ่ตัวน้อยก็กินข้าวน้อย
อืม
แสนอ้วน โอ้นี่นี่นี่ หนังเค็มก็แซ่บด่ะ ย่านมันบ่แซ่บคือบางหันนะ
คือ
ยำคือบ่สีแซ่บ
งานปนาบ่
ๆอืมจืดไปเด้อบัดนี้มันหัดมันแซ่บนะ
เค็มไอเตี๋ยปะ
พาถึกลอกขึ้น
<laughs>
เค็มบ่
พาถึ
ฉันชีว่า
บ่
กรอบก็ถึกตกบ่ใหญ่
ฉันชีว่านางเค็มเฮ้ยผลกิน
มันเอาคนหนังคน
เออ
ทำห้องธรรมดา
เอา อืม
นะ
หิวหดหยา
ถ้าจะเลี้ยงง่วงไม่ใช่จะเฮ็ด
อืม
อืม
หาเงิน
บอกให้ขาย
มันมีคนซื้อ
เนาะ
ขายก็บ่ได้งัวก็
ขาขาย
ขาย
ลุบ
เอฟ ซี เฮาก็บ่ซื้อให้บ่ ป่าลง
ขายก็ลุบ อืม
นั่งกินแบบนี่วะเออยืนกิน
หาไปว่า กินแบบข้าว
ธุรกิจเถอะเนาะ
ข้าวแห้งพี่น้อง
ผ่านธุรกิจ
ทำใหญ่มาก
แล้วแท้เพิ่นบ่มีนั่นนั่ง
จ้าอยู่บ้านกับผ่านธุรกิจมืด
อืม ให้เรามาคำใหญ่กันรถ
ไปบักต้องบางที่เอาตั้งยาง
ถ้าซื้อเอาต่องยางโหลดมัน
อืม
อืมก็ทิปเอา
ถึงสบายอ่ะ
อืม
ที่รถมาน้ำบ่
โอ้หล่อเลย
อืม แม่น
ไปบักต้องบางนี่ก่อน
ขนาดเฮ็ดแป้นนะยังเป็นแป้นอยู่ฮะ
กินข้าวอิ่มแล้วเริ่มทำงานต่อพี่น้อง <laughs>
เอาบ่ได้เป็นบักเป็นตอนเนี่ยหรอกคนน้องเอ้ย
เราจะไปนะ
ประมาณนี้เนาะ
เออ มันตึก ตึกตึกแล้วก็รั่วกองไปเลยนะ
ลอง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 เบิ่งแล้วบันทึกไว้นำ พอได้ฟังเป็นข่าวๆ
ทางไหนจักพากันเฮ็ดหยัง
โอ้ย
อือหือ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อืม อืม
ไปเลยนะเนาะ
เพลง ใครเป็นคนแต่ง
หาสักคนมีอยู่ดอก
ตากล้องเป็นคนแต่งเหรอ
ตากล้อง
อาจารย์บาง
ลอง ลองเบิ่งคร่าวๆดู
โดยตากล้อง
อาจารย์บางเป็นคนแต่งธรรมดาบ
ลองใส่
่
ฟังเบิ่งยัง
โอ้เป็นตาสีดังแท้
<laughs>
ฮ่าพังไอ้ดนตรีก็สีดังเลยพี่น้องเอ้ย
รอ รอเบิ่งรอชม <laughs>
อีกไม่นานหากมาแต่ว่ามื้อนี้ยังบ่ได้อยู่ได้แต่ต้องแดงต้องแดงอยู่แล้วมื้อนี้ หามันได้เด้อมื้อนี้เด้อตัวนี้ห้าคำ
โอ้คอนได้ดอกท่านเนื้อเนื้อเพลงนะ
เอาก็สิดีเนี่ยร้องให้ฟังอยู่เดียวนี่นะ
เออ
เดี๋ยวลองฟังพอคร่าวๆเดี๋ยวจะเมื่อแต่งเมื่อ
ก็ซอยไปนำโลด
อืม
คือหา
บ้าหาจากว่าง
ให้มันได้ต้นขืนคือตัวนี้เด้อ
เออ
คือตัวติดๆที่บางอย่าง
ส่งให้เด้อ
ตุดตุดตุด
เดี๋ยวเราจะบันทึกไว้อยู่เดี๋ยวก็จะส่งให้
ใครอยู่เป็นติดๆมันบ่อนตัดตัดตัด ตัดนะตัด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 
<laughs>
ให้น้องดาวร้องฟังเลยพี่น้องฮะ
โนโนค่ะ
อยากเบิ่งอยากฟังน้องดาวร้องพี่น้องมา
ไม่เอาค่ะ ไม่เอาค่ะ แต่ว่ายังสิบรอดนี่เห็นไปห้องเพลง <laughs> ถ่ายคลิปเลย อย่าเลยพักผ่อนเลยพี่น้องเอ้ยบัดนี้ พักกันนั่งซิวบัดนี้พวก ค่ำแล้วจะได้เราก็สิเมื่อผู้ ไอเตี้ยเก็บเครื่องเก็บของเลยสิเมื่อเลยพี่น้องตา เอ
ค่ำเลยพี่น้อง
อสิเมื่อแล้ว
ค่ำเลย
ค่ำแล้ว
เมื่อ
โอ้สิเมื่อแล้วบ่บัดนี้
เมื่อเรียกงัวก่อน
เมื่อเรียกงัว คือแต่เด้
งัวมุ้ยพระโต
งัวบ่มีพอโต คือ โอเคจ้ะพี่น้อง
น้องดาวถึกเลขได้พี่น้องมื้อนี้
ว้าวไปหนูบ่เคยซื้อเลข
โคตรแล้วบาทนี่
ไพ่ถือเลข ไพ่เลี้ยงมือนี่โอเคจ้ะพี่น้องเราจะได้จบคลิปเพียงจำนี้เด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ดาวเลยเด้อจ้าเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายสบายดี บ๊ายบายจ้า